อ่ะก็ร่วม
อ๋อหัวหัวหน้าทีเคมวยไทย
อ่ะ อ่าครับผม
หัวหน้าของเจ้าสามสิบล้าน
ครับอืม
อ่าขออภัยขออภัยนะครับข้อมูล
ขออภัยนะครับ นะครับอ่ายังไงก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับท่านสุพิษพิทักษ์ธรรมเลยทีเดียวครับ
อ่าแน่นอน
ก็ว่าที่นายกอบจจังหวัดสงขลานะครับพร้อมด้วย ว่าที่สจ ชลบุรีครับ โหน่งบางทรายอ่าต้องเรียกว่าสจโหน่งครับ
โอ้โห ครับ
อ่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
แล้วก็คนมวยคนหนึ่งคุณพิเชษคุณเป๊กกี้คุณวีระบ้านโพนะทีมงานของพี่กบคนกดนู่นสายใต้สายใต้อ่า
อ๋อ วีระบันโพนะ อ่า
กับทีมงานพี่ลุกพี่จากโก้นะครับก็เป็นทีมมวยของพวกเราด้วย
อ่า อย่าอย่าลืมสจจอย
อ่าอ่ะเดี๋ยวเขาให้ให้รับรองอย่าง
นะภรรยา ภรรยาอ้าวเด็กดุ้งโอ้โห
เนี่ยเอาไปเลย
สะดุ้งแรงด้วยครับ ไปเลยครับสายลม
ดูแล้วไม่น่ารอดครับมาแทนด้วยครับวันนี้มาแทนด้วย
โอ้โหขาครับ ไม่ไม่ไม่ไหวแล้วอาจารย์ดอนชัยอ่ะเอาแล้วครับเห็นอาการแล้วนะครับ
พอครับพอครับอันตรายครับยืดเยื้อ
อ่าจบลงตรงยกสองนะครับแม่วันนี้ได้ดูกันยาวๆเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับ ไม่เป็นไรครับ เจาะขวาล่างครับโอ้โหเดชยฤทธิ์วันนี้เด็ดขาดจริงๆครับ ลูกชายของเจ้าเดชดำรง
อ่ะขอภาพช้าดีกว่าขอภาพช้าดีกว่า
อ่า
ภาพนี้ไม่อยากดูครับดูภาพช้าดีกว่าครับนั่งแบบนี้ไม่เหมาะนะครับ เจ็บมันเจ็บแน่นะอ่ะชูมือเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีนะครับ อ่ะดูนะครับยกบังครับ โอ้ไปโดน
เอาพันลง
โดนด้านขาโอ้น่าจะเป็นขาขวาโอ้สองข้างเลยครับคุณเจต โอ้โหสองข้างเลยครับ ดาบหนึ่งข้างหนึ่งดาบสองอีกข้างหนึ่งดาบสามซ้ำไปที่เดิมครับ เอาละครับพักเลยครับเดี๋ยวกลับมาครับลุ้นคู่ต่อไปครับ